นวะ
ครับ
มาเรียนเชิญเรียนเชิญคุณแม่ครับเรียนเชิญคุณแม่ปรบมือดังๆนะครับให้คุณแม่นะครับ สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีแม่สวัสดีน้องเคสที่ให้
ตั้งยางขึ้นมาก็สิหายแล้ววันนี้
นะครับ ครับน้องเคส
ใจ ใจเย็นเด้อ
มาเป็นอย่างครับแม่นี่ อ่าน้องเคสอ่ะ น้องเคสสีมอบพวงมาลัยนะครับให้แม่นะครับ โอ้ เป็นภาพที่ ทุกคนนะครับ ประทับใจ
หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานมาก
แม่นบอ
เนี่ยนะครับ
ลองคิดว่าอย่าง
บ่แม่นว่าบ่ได้เจอกันโดนแล้วหนูบ่เคยเห็นหน้าแม่ตั้งแต่หนูเกิดเลย
อันนี้ถือเป็นครั้งแรกเลยใช่ไหมเนี่ย
อาจจะเคยเห็นแต่เกิดแต่ว่าหนูจะจำความบ่ได้
ข่อยกับน้ำตาเสีย <laughs> กะ มันเป็นความรู้สึกนะครับ ทางในนะครับของ สายสัมพันธ์แม่ลูกเนาะพี่น้อง ให้แม่เบาอย่างจากน้อยถึงลูกสาวคนนี้นะครับ
ถึงแม่บ่ได้อยู่นำแม่ก็ฮักลูกเสมอคิดฮอดลูกตลอดนั่นล่ะ แต่มันยากนำเงินนำคำลูกเอ้ยลูกก็ต้องเข้าใจ แม่ตัดสินใจถูกแล้วที่ทิ้งลูกไว้กับย่า ในมื้อนี้ แม่ได้มาเห็นความดีของลูกและความเจริญก้าวหน้าแม่ก็ภูมิใจ และแม่ก็ดีใจที่ลูก ได้มาถึงขนาดนี้ ถึงว่าเราสิบ่ได้อยู่นำกัน แต่ก็สวรรค์เป็นสร้างมา ให้เราได้เจอกันคือเก่าให้ลูกได้มีอนาคต ถึงจังใด แม่ก็คิดไว้แล้วว่าสักมื้อเราก็ต้องได้เจอกัน ถึงจังใด แม่ก็รักลูกตลอด ผู้เพิ่นอุปถัมภ์ ได้มาขนาดนี้แม่ก็เห็นตลอดแม่ก็ดีใจแต่ว่าแม่บ่มีโอกาส มื้อนี้แม่ก็ขอขอบคุณทุกคน ทุกคนที่เพิ่นสนับสนุนที่เพิ่นฮัก รวมทั้งอาจารย์ประจักษ์ชัย ทุกคู่ทุกคนที่ดูแลน้องซอยกันเลี้ยงซอยกันเกียร์ แม่ก็ดีใจบ่ได้มีโอกาสมาแต่มื้อนี้ พอดีกับ พี่สาวของเขาว่างพอดี ได้จังหวะโอกาสงวดที่แล้วแม่ก็อยากมาอยู่ แต่ว่าพอดีจังหวะกับฝนมันตกแห้งแม่ก็ออกบ้านบ่ได้ แต่ว่า แม่ก็ติดต่อกับลูกตลอดอยู่ถึงแม้ว่าเฮาสิบ่ได้เห็นกัน ในใจแม่บ่มีผู้ใดสิมาฮักลูกดอก แม่ก็เคยทิ้งมาก พี่เขาแม่ก็ทิ้ง แต่ว่า ความในใจของแม่ฮักลูก ฮักลูกทุกคนถึงจะเจ็บมาขนาดไหนแม่ก็ต้องทน เพราะว่าความฮักของลูกเขาก็ต้องให้อนาคตลูก เพราะว่าในแม่เขาเลี้ยงบ่ได้เลี้ยงลูกบ่ได้เขาก็ต้องปล่อยเขาต้องทำใจบางครั้งแม่ก็ต้องให้แต่ว่า แม่ก็ต้องเก็บไว้ในใจ เพราะว่าชีวิตของเราก็สร้างมาแบบนี้เราก็ต้องทนเราต้องสู้ต่อไป ถึงจังใด ถึงแม่เราก็ต้องสู้เพื่ออนาคตถึงแม่สิบ่ได้อยู่นำลูกก็ต้องฟังคนอื่นที่เพิ่นเสี่ยมสอน บ่ว่าสิเป็นอาจารย์หรือว่า ปู่ย่า อาวอาทุกคนพ่อแม่ที่สอนมาก็เพื่อว่าอยากให้เฮาได้ดีได้ดีเฮาก็ต้องเคารพในคำที่เพิ่นบอกอันใดก็ฟังเอา แม่ขอขอบคุณทุกคนที่เพิ่นฮักที่เพิ่นสนับสนุน ที่เพิ่นดูแลลูกได้มากขนาดนี้แม่ก็ภูมิใจ แม่ แม่บ่มีหยังสิเว้าดอกแต่ว่าก็ ขอฝากทุกคนที่ฮักและสนับสนุน น้องได้เงินมากอะเลี้ยงครอบครัวจุนเจียครอบครัวแม่ก็บ่มีหยังดอก แม่ขอฝากไว้ทุกคู่ทุกคน หมายเพิ่นดูแลซอยกันเลี้ยงเพราะว่าแม่ก็บ่ได้แม่นคนมีแม่ก็คนทุกข์มาดิ้นรนมาแต่น้อยคือกัน แค่นี้แม่ก็ภูมิใจแล้ว ขอขอบคุณหลายๆแม่ปลื้มแม่บ่ฮู้สิเว้าหยัง ขอบคุณทุกคน